งานเงินอะไรทีไม่สนใจหรอก ทีอยากเป็นดารา สาไม่อยากเป็นเหรอ
สาก็อยากเป็นหรอกนะ แต่
ไม่ต้องพูดอะไรนะ เป็นแฟนแล้วนี่หว่าเนาะ ใครๆเขาทำกันงี้แหละ
บ้าเล่นเกมเอ้ย
พี่ต๋องก็แค่เล่นเกม
เล่นยังไงเนี่ยมันเกมเล่นคนอะไรแบบเนี้ย ไอ้ปัญญาอ่อน ทนไม่ไหวกับไอ้เกมบ้านี้แล้วเว้ย ทนไม่ไหวแล้ว
เจดรักแอนไหม
งี่เง่านะแอน เป็นอะไรไป ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ
ทำไมเจดต้องเอาแต่พูดว่าใครๆเขาก็ทำกัน ให้แอนเลิกทำเถอะ